นะคะการกินมะระครั้งแรกของมุก <sighs> ไม่เคยกินมาก่อนเลยอะ โอเคถูกฝั่ง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มุกก็เพิ่งเลิกงานนะคะ แล้วก็หิวมากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ มุกเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ ซึ่งอยากจะบอกว่าเจ้านี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วมุกก็กินหลายรอบมากๆเลยนะคะ แทะตีนไก่แบบไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะคะ หลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยพูดไม่สุภาพหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าภาษาบ้านๆเขาก็เรียกว่าตีนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครสุภาพก็เรียกว่าเท้าก็ได้นะคะ ซึ่งที่มุกจะไปกินเนี่ยมันอยู่ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เดี๋ยวมุกเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่การเดินทางนะคะ จนถึงแบบการสั่งตีนไก่นะคะ เดี๋ยวมุกจะถ่ายเก็บทุกอย่างนะคะ ภายในคลิปนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกินตีน เอ้ยไปเริ่มไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันเลยดีกว่านะคะ ทุกคน ไปเลย
สถานีต่อไป สถานีพหลโยธิน
เอาแต่ตีนไก่ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ ตีนไก่เปล่าๆ
เอาเส้นด้วยค่ะพี่ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวกันมาแล้ว อันนี้คือมุกอะต้องซื้อกลับบ้านเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะติดนะคะทุกคนก็เลยแบบต้องรีบกลับบ้านนิดนึงเดี๋ยวเราไปกินต่อกันที่บ้านดีกว่าเนาะ นี่ได้มาแล้ว
2,000 years later.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคนซึ่งนี่เลยที่มุกไปซื้อมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะที่เขาเอามาให้เขาให้ใส่มาเป็นถ้วยอย่างนี้เลยนะคะ นี่มุกแกะข้างในให้ดูเนาะ นี่ทาดาผิดฝั่งต้องด้านนี้สิ นี่ เป็นไงคะทุกคนน่าทานหรือเปล่า อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ของเรามันจริงๆแล้วอ่ะมันมีมะระด้วยนะคะ ชื่อจริงมันน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมะระ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ตีนไก่มันอร่อยนะคะมุกก็เลยชอบพูดมาว่าก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ อยากกินตีนไก่ เคยฟังเพลงนี้ปะ หอมมากเลยอ่ะ คือก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยบางคนอาจจะชอบกินร้อนๆใช่ไหมแต่มุกเป็นคนที่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวร้อนนะคะมุกชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่มันขึ้นอืดแล้วก็เย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะหลักในการกินก๋วยเตี๋ยวของมุกเองนะคะ คือมุกอาจจะชอบซื้อก๋วยเตี๋ยวมา แล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งไว้สักประมาณ3วันนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบค่อยเอา ก๋วยเตี๋ยวอ่ะมาอุ่นอีกทีนึงแล้วแบบรสชาติที่ได้มันจะอร่อยมากยิ่งขึ้นทุกคน ต้องอุ่นด้วยแบบหม้อเตาแก๊สด้วยนะ มันถึงจะอร่อย แต่อันนี้มาทำคลิปไงก็คือแบบซื้อมาแล้วก็แบบแกะกินเลยนะคะ คืออันเนี้ยเนี่ยมุกเดินทางจากที่ทำงานมาถึงบ้านประมาณ2ชั่วโมงอะทุกคน เส้นก็ยังแบบไม่แข็งอะชิมก่อนปรุง ว่าแบบรสชาติเป็นยังไง
อร่อยแล้วนะ คือมุกเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมุกจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบปรุงนะคะทุกคน แต่ว่าจะแบบใส่พริกบ้างบางครั้งอะไรอย่างงี้นะคะ มุกชอบพริกของเขานะ เพราะว่าพริกเขามันแบบ เป็นพริกเปียกๆอย่างเงี้ยทุกคน มุกชอบอ่ะ มันแดงดีนะคะ พริกอย่างงี้นะคะ ชอบมากเลย เขาให้มาก็น้อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องกินเยอะก็ได้ เดี๋ยวแสบท้อง เดี๋ยวเราจะกินตัวเส้นก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมุกให้ทุกคนดูใกล้ๆ เป็นเสียงแบบ ASMR ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ นี่ค่ะทุกคน ช้อนนี่ก็อย่าพึ่งก่อน ยังไม่สำคัญมาก ตอนนี้ขอใช้ตะเกียบก่อน นี่ เริ่มเผ็ดแล้ว อร่อยค่ะ อร่อย นี่ขนาดมุกแบบ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะทุกคน ก็คือกินอย่างนี้เลยนะคะ นี่เอาให้ดู อ๋อ กระเด็น ว้าว โคตรอร่อยอ่ะร้านเนี้ย เด็ดจริงทุกคน เด็ดจริง อร่อยมาก แซ่บนัว เดี๋ยวซดน้ำเป็นเสียงแบบ ASMR นะคะ ดีนะทุกคนที่เขาแบบมีถ้วยให้อะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องล้างนะคะ ซดน้ำแบบ ASMR ทำไมมันไม่ดังเหมือนคนอื่น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลำโพงอยู่นี่ นี่นะคะ ซดน้ำแบบ ASMR ไม่ดังว่ะ เฮ้ยทุกคน ดูดิ ตีนไก่มันแบบเปื่อยยุ่ยมากอะ คนดูนะ มุกชอบกินตีนมาก เฮ้ย ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเปิดถึงหน้า สุดยอด อร่อยมากทุกคน คือแบบ ตีนมันแบบยุ่ย เปื่อยมากๆ ทุกคนดูว่ามันยุ่ยขนาดไหน ดูความยุ่ยของมันหน้า เห็นไหม หลุดออกจากกันแล้ว ทุกคนดู กระดูกแตก เด็ดจริงเจ้านี้ พูดคำว่าเด็ดหลายรอบแล้ว เพราะว่ามุกสั่งตีนไก่เขาไป10ตีนใช่ปะ เขาให้มา11ตีน แสดงว่าตีนไก่เขาเด็ดเกิน
ช้อนไม่เกี่ยวช้อนจะจมน้ำนี่นะคะการกินมะระครั้งแรกของมุก ไม่เคยกินมาก่อนเลยอะแต่เห็นคนอื่นเขากินได้เราก็ต้องกินได้แหละเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวมุกจะกินให้ทุกคนดูแล้วจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง พร้อมนะคะ พร้อมแหละมุกเนี่ยควรจะพร้อมสักที ขมจริงอะ ขม ขึ้นจมูกเลย นี่หมดแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะหมดแล้วตีนไก่หมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือแต่น้ำซุปแล้วก็ น้ำซุปแล้วก็นะนั่นแหละทุกคนมีแต่น้ำซุปแล้วตอนนี้แล้วก็กระดูกนะคะ ได้ปะได้ปะก๋วยเตี๋ยวตีนไก่มะระนะคะก็หมดแล้วนะคะซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนมุกก็ชอบกินเจ้านี้มากๆเลยนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ลองแบบแวะไปกินกันได้เนาะตัวเนี้ยถ้าเกิดไปกินที่ร้านนะคะเขาจะมีบุฟเฟ่ผักนะคะแล้วก็บุฟเฟ่ เครื่องปรุงของเขานะคะที่แบบเขาให้เป็นโถใหญ่ๆเลยอะร้านเนี้ยคืออร่อยมากๆนะคะใครที่บอกว่าไม่เคยกินลองไปกินดูกันได้นะคะโอเคค่ะทุกคนยังไงก็เดี๋ยววันนี้นะคะมุกต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปแล้วดูดิตีนไก่